สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดลาบเนื้อจ้า เอาเนื้อนะจ้ะมาฟัก สับให้มันละเอียดละเอียดละเอียดเลยจ้ะ แล้วก็สิมาคั้นน้ำบักนาวจ้ะ คั้นน้ำบักนาวใส่เนื้อ บีบบักนาวใส่เนื้อแล้วแล้วก็บีบน้ำทิ้งจ้ะ คั้นน้ำทิ้งแล้วแล้วเราถึงสิเอามาใส่เลือดจ้ะ เอาเลือดมาใส่แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันค่ะ มันสิได้บ่คาว อ่ะ บัดทีนี้เราก็สิมาปรุงรสเด้อจ้ะ ปรุงบักนาว ปรุงบักพริก ปรุงใส่เกลือ ใส่ผงนัวจ้ะ แล้วแต่เราอยากได้เปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย อยากได้เผ็ดหลายก็ใส่หลายหลายจ้ะ ถ้าเป็นสูตรอีสานก็สิใส่ข้าวคั่วอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้แม่อ้อยบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะ ใส่ลาบธรรมดา แม่อ้อยสิใส่เป็นใส่เกลือแทนเด้อจ้ะ บ่ได้ใส่น้ำปลา เพราะว่าคันใส่น้ำปลามันสิ มันสิเฮ็ดให้ลาบเนื้อเรามันคาวจ้ะ คันใส่เกลือมันสิเฮ็ดให้ลาบเรามันแบบมันแซ่บนัวจ้ะ แซ่บนัวอีหลีเด้อพี่น้อง นั่นจ้ะ เพิ่มความขมโดยดีจ้ะ ขมขมอ่อมล่อมอ่อมล่อมดี ดีขมอ่อมล่อม แม่อ้อยก็สิเอาไปคั่วจ้ะ คั่วไฟให้มันสุกเด้อจ้ะ แม่อ้อยบ่ได้กินดิบเด้อจ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้แม่อ้อยกินสุกจ้ะ คั่วให้มันสุก ใช้ไฟอ่อนอ่อนจ้ะ คั่ว คั่วบ่โดนจ้ะ แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วจ้ะ เห็นบ่จ้ะ คั่วแป๊บเดียว ก่อนไปคั่วผู้ใดสิชิมก็ชิมก่อนได้เด้อจ้ะ แต่ว่าแม่อ้อยบ่ได้ชิม มั่นใจจ้ะ แม่อ้อยเฮ็ดแซ่บอยู่แล้วจ้า สุกแล้วเด้อจ้ะ เราก็สิใส่หอมผักชีลงไป ผักชีหอมป้อมจ้ะ เบิ่นพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด อันนี้ง่ายง่ายเมนูง่ายง่ายอีสานบ้านเราเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้า ผู้ใดอยากใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วลงไปเด้อพี่น้อง นี่แม่อ้อยบ่ได้ใส่ข้าวคั่วนี่จ้ะ แม่อ้อยแอ้ม แอ้มใส่